ย มึงสิอยากได้เมียอหย่างไม่ว่าแท้มึงจักปีแล้ว
โอ๊ย ใหญ่แล้วล่ะแม่ อยากได้เมีย
โอ้ยเมียทางใดล่ะบาด
อั่น เคยเห็นแต่ในเฟซน่ะแม่ แต่ว่าผู้งามงามเดะ
โอ้ยแม่เห็นมาหลายนะลูกอยู่ในเฟซน่ะเขาก็ตัวปลอมทั้งนั้นแหละ
บ่ อีแม่ เทื่อนี้น่ะ ตัวจริงนี่งามแน่นอนอีแม่
มันเมียนอยู่บ่
แม่นแม่เชื่อใจหล้าโลดแม่
โอ้ยสักเขาวันเล็กหน่อยบาดนี้โอ้ยมีลูกก็มีลูกพี่บ้าผ้าแม่หีหมอยโอ้ย
เอ้อ อั่น พาไปแต่งแหน่ได้บ่แม่
แต่งรถสบยนี่
แต่งเลยแม่
มันก็เมียแหงบ่มีเงินมีคำสิเอาเงินแต่ใส่มาแต่งลูก
อุ๊ย ก็เอานำอีพ่ออีแม่ทางไลฟ์สดห้าบาทสิบบาทนี่ก็พอดอกแม่
เพิ่นสิมีให้เฮาบ่ล่ะ
มี อะ แม่
แม่นั่นอยากแต่งให้หลาอยู่เดิแต่ว่าหากแม่หากบ่มีเงินแหมถ้าพี่น้องเพิ่นสิเอามีค่าดองค่าหยังบ่น้อนี่เนาะ
อั่น ห้าบาทสิบบาทนี่พออยู่ดอกแม่
ดออืมๆก็คันแต่ว่ามึงมั่นใจล่ะบ่ว่ามึงสิอยากเอาเมียอีหลีนั่น
แม่น มั่นใจแม่ แบบมักแรงผู้หญิงผู้นี้น่ะ
มักส่ำใดล่ะมักแฮงนั่น
โอ้ย ส่ำพี้
<laughs> เขาผู้น้อยหรือผู้จอยผู้อ้วนบ่
ผู้จ่อย ผู้จบ ผู้งามแรง หน้าตานึกว่าอั้มพัชราภา
โอ้คันปานนั้นแม่ก็สิได้ไปหมั้นไม่หยังเกินตัวแต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าเขาอีหลีเลยบ่
อั่น บ่เคยแหม แต่ว่าในเฟซนี่ผู้งามงาม
ในเฟซบ่โอ้ยแม่ย้านถูกต้มแน่ว่ะอันมันสิงามคืออีหลีบ่แต่ว่าอยากได้แฮงอีหลีบ่
อยากได้แรงแม่
โอ้ยกูปวดประสาทกับลูกกูได้บาดนี้อยากได้เมียหัวเล็กเด็กน้อยบักห่าขวบมึงเอ้ยมึงอย่าไปเอานะเมียน่ะเมียยังบ่เอาเมียเลย
เอา ก็แม่เป็นผู้หญิงเนาะแม่
เอาบ่โอ้ยข้าสันแม่สิไปปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนเด้อ
ได้แม่
ว่าสิมีเงินมีคำบ่สิบ่ได้ขายไร่ขายนาขายงัวขายควายบ่น้อมาแต่งให้บาดนี้มันก็สิมีค่าจัดกงจัดงานซุ่มมาห่อก็หลายได้บาดนี้ต้องเตรียมอาหารไว้ซุ่มห่อนำเด้
โอ้ แม่นบ่แม่
บ่นว่าเตรียมอาหารให้แขกอย่างเดียวเด้มันหลายอย่างนะคันบ่มีเงินมีคำนี่แต่งบ่ได้เด้เมียนั่นอยากได้อีหลีบอกแม่สิแต่งให้
อยากได้อีหลีแม่
ข้าสันแม่สิไปคุยกับผู้ใหญ่ไปไปหาคุยกับผู้ใหญ่
ไปแม่
ซะก่อนอยากได้อีหลีแม่นบ่
อีหลีแม่
โอ้ยหาขวมเอ้ย